หวยออกแม่นทุกครั้ง มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยพักก่อนคุย มีอยู่ครั้งหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมครับ ผมไปถ่ายที่ศาลเจ้าหลวงเตี่ยที่จังหวัดระยอง ก็ไปยืนอยู่หน้าสะพานข้ามคลองทางเข้าของศาลเจ้าหลวงเตี่ยนะครับปรากฏว่าเอาสร้อยกำไลมาใส่มือเบาๆเปล่ามือเปลือปรากฏว่าไปยืนถ่ายอยู่เขามีปีสร้าง2538พุทธพ.ศ. 2538นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยืนพูดอยู่ปรากฏว่าท่านผู้ชมเอาไปแทงหวย2538ถูก38วิ่งไปแก้บนแล้ววันนั้นผมพอดีผมพูดว่าหลวงเตี่ยเนี่ยท่านชอบปูดำที่ระยองศาลเจ้าหลวงเตี่ยนะฮะ ท่านทานปูดำปูดำก็คือปูทะเลนะนึ่งแล้วมันเป็นสีส้มนั่นแหละ ก็บอกว่า เอามาแก้บนปรากฏว่ามาจากสุพรรณมาจากหลายจังหวัดเลยนะครับก็แก้บนหมดเลยนะครับสวัสดีทุกท่านเลยจะเอาอะไรอีกดีเอาแหวนดีกว่า คลวง นี่อันนี้ เดี๋ยวนะฮะ เอาจี้ดีกว่าเอาจี้นี่หยก มีคนอยากได้หยกนี่หยกแท้ๆนี่ หยกสร้อยเป็นเงินชุบทองนะครับตัวที่ทำรัดหยกวงเนี้ยนะครับก็เป็นเงินชุบทองนะครับพลอยเนี่ยนะครับเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นพลอยเนื้ออ่อนนะครับสีแดงเนี่ยนะครับสีแดงอีกด้านหนึ่งเป็นสีเขียวนะครับสวยมากเลยนะครับราคา 7,500 บาทหยกแท้นะครับเนื้อเย็นเย็นนะครับเป็นจี้ห้อยคอนะครับนี่สร้อยอยู่พร้อมกันนะครับอันนี้นะครับนี่ เป็นสร้อยอยู่พร้อมกันนะครับด้านหนึ่งเป็น สีเขียวพลอยเนื้ออ่อนสีเขียวอีกด้านหนึ่งเป็นพลอยเนื้ออ่อนสีแดง นะครับสวยมากเลยนะครับเป็นหยกเนื้อดี 7,500 บาทนะครับ 7,500 บาท ก็นี่เลยนะครับรอป้ายมา 7,500 บาทนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ คุณกัญญทนส่งดาวให้35ดวงกราบขอบพระคุณมากเลยนะครับ เอาสกอตเทปติดไว้ที่โค้ดด้วยนะคะ สกอตเทปติดตรงไหนอะ เอาใครจะเอาเร็ว 7,500 บาทเหนื่อยแล้วเสียงแผ่วแล้ว เร็วค่ะเร็วค่ะเร็ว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 จะให้มองไปไหน
รหัสอะไรคะ
รหัส A5055 ค่ะ รหัส A055 เร็วใครทันได้แคปหน้าบอกมาบอกชื่อมา แอดมินกำลังถ่ายดู โอ้ คุณชัยศักดิ์ให้ดาว50ดวงกราบขอบพระคุณมากเลย คน วาริศรา หงทรงเกียรติคุณวาริศราแคปหน้าจอมาหน่อยหงทรงเกียรติ อย่าเพิ่งโทรเข้ามาค่ะ คุณวริศรา คุณวริศราแคปหน้าจอด้วย เอา อยากดูอะไรต่อแล้วเนี่ยฮะ
ไปเลยครับ
ไปเลยต่อไปนะฮะชิ้นต่อไปนี้สวยมากเลยเข็มกลัดมุกเซาซี เข็มกลัดมุกเซาซีท่านที่เล่นมุกเซาซีจะรู้จักสวยมากเลยนะครับ มุกเซาซีนะครับแล้วก็ตาเนี่ยนะครับเป็นพลอยแดงปีกเป็นเงินนะครับชุบไอ้ black ไอ้นั่นนะ
โรเดียม
black
โรเดียม
rhodium นะครับต้องเขียนไว้ฉันจำไม่ได้เลยเนี่ย black ใครอยากได้พระรอเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวแพ็คดู อันนี้เนี่ยแหวนเข็มกลัดมุกเซาซีนี่เป็นมุกแท้นะฮะมุกเซาซีคือมุกที่มันเกิดตามธรรมชาติเนี่ยมันบิดเนี่ยด้านข้างอย่างนี้นะครับเป็นนี่ด้านข้างเป็นอย่างนี้ดูด้านหลังของนกเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ที่ปีกนี่ก็ฝังพลอยเนื้ออ่อนนะครับเป็นวิบเป็นเหมือนกับเพชรไม่ใช่เพชรนะฮะเพชรก็ไม่ใช่ราคานี้นะครับเป็นพลอยเนื้ออ่อนนะครับเป็นเข็มกลัดนะครับนี่สามารถที่จะเกี่ยวสร้อยทำเป็นจี้คล้องคอได้นะครับราคาเนี่ยนะครับ 19,000 บาทนะครับราคา 19,000 บาทขายแล้วนะครับขายจริงๆอ่ะ A56 ครับ A056 ครับ A056 สวยมากเลยค่ะเข็มกลัดนี่ มุกเซาซี นะครับเซาซีสวยจริงๆเซาซีสวยจริงๆเดี๋ยวตามด้วยขันเงินมาเลยนะครับเซาซีมาแล้ว นะครับมีใครชอบมากครับ A056 ค่ะ 19,000 บาท มาแล้วนะครับมีคนมาแล้วเอาขอประกาศชื่อเดี๋ยวแอดมินเอาชื่อมา เอาแอดมินเอาชื่อมา เรา ถ่ายจากนั่นเลยคุณปาเจลาเหรอ คุณปาจิราฮะ PACHIRA โรจนะ พิทยากร นะครับ สวยมากครับแคปหน้าจอกดหนึ่งนิดนึงต่อมานะครับแคปหน้าจอกดหนึ่งโอ้ย ขันเงินมาแล้วเนี่ยขันเงินขันเงินแล้วจะได้ดูกันขันเงินอันนี้ขันเงินพม่านะครับ ขันเงินพม่าอันนี้ราคาหนักนิดนึงแน่เลยเพราะเงินแท้นะครับตอนนี้ก็ไม่ต้องคิด ถึงเพื่อนเมืองพม่ามากเลยนี่เพื่อนเมืองพม่าถ้าได้เปิดดูอยู่กันมาเลยคุณปาจิลา ไปเลยนะครับมาเลยขันเงินใบนี้นะครับ น้ำหนัก 233.6 กรัมฮะ 233.6 กรัม สลักดุลนะครับสลักดุลตอนขอบล่างเนี่ยนะครับนี่ขอบล่างเนี่ยนะครับขอบล่างเนี่ย สลักดุลเป็นลายกลีบบัวนี่เป็นลายกลีบบัวนะครับ แล้วจากนั้นตรงกลางเนี่ยนะครับเป็นกวางนะครับผมจะหมุนกวางในอิริยาบถต่างๆเนี่ยนะครับน่ารักมากเลยนะครับเป็นกวางก็มีเป็นกวางกระโดดมีกระต่ายนะครับมีอันนี้กระต่ายนะคู่นี้นี่กระต่าย เป็นกระต่ายใครเกิดปีกระต่ายแล้วก็อันนี้นะครับนี่ เป็นเสือกับสิงห์ นี่ตัวหนึ่งเสือเหลียวหลังอีกเสือหนึ่งตัวตะปบหางอีกตัวหนึ่งนะฮะสวยงาม
แอดมินดูการเอฟหนึ่งจะได้ส่ง
สวยงามขอบสลักดุลหมดเลยน้ำหนัก 233.6 กรัมราคามาแล้วราคามาแล้วราคาใบนี้ 28,000 บาทนะครับราคา 28,000 บาทขันเงินสวยจริงๆนะครับเอาไว้ใส่น้ำมนต์ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ทำบุญบ้านเอาไว้ล้างหน้าเป็นสิริมงคลนะครับตื่นมาล้างหน้าด้วยขันเงินนะครับก็จะมีเงินมีทองนี่แหละเข้าไปนะครับล้างหน้าด้วยขันเงินก็จะมีเงินมีทองนะครับทั้งวี่ทั้งวันสีฟันบ้วนปากด้วยขันเงินก็เป็นสิริมงคลที่คนโบราณเขาทำอย่างนี้ นะครับมีคนรับไปแล้วนะครับขออ่านนิดนึงค่ะ
อุ๋ยชาลิสาค่ะ
คุณอะไรนะ
คุณอุ๋ยชาลิสา
คุณอุ๋ยชาลิสาได้ไปนะครับ 28,000 บาทนะครับคุณอุ๋ยชาลิสาได้ไปนะครับมาเลยนะครับคุณอุ๋ยชาลิสาได้ไป อันนี้สวยมากๆคุณอุ๋ยแคปหน้าจอกดหนึ่งให้พี่นิดนึงนะครับเรามีเข็มกลัดเซาซีเมื่อกี้โดนต่อว่าว่าเข็มกลัดเซาซี F ไม่ทัน มาทำไมล่ะคะคุณดารณีขา คุณดารณีค่ะคุณดารณีมิสทีนค่ะคุณดารณีต้อง ไลฟ์สดค่ะคุณดารณีอย่าโทรเข้ามานะคะ หลุดชิบหายไวป่วงแล้วต่อไม่เป็นค่ะทำได้แค่นี้แหละกว่าจะกดออกมาไลฟ์ได้นี่ก็แทบตายห่าแล้วโอ้ยขอโทษคุณดารณีรอไลฟ์อย่างเดียวค่ะ คุณดารณีนี่มิสทีนมิสทีนนะครับผลิตภัณฑ์มิสทีนเข็ม มายังไปยังดังๆเลยค่ะหัวเราะดังๆอ่ะคิวต่อไปนี่ใครที่นกอะไร
คลิปต่อไปเลยครับ
นก กระยางนกกระสาอุ้ยตายสวย อันนี้ไม่ขายไม่ได้เหรอ ดันยื่นมาอีก คนก็เห็นแล้วก็เห็นแล้วก็เห็นแล้วเห็นแล้วก็เห็นกันไปนี่สวยมาก นกกระสาเซาซีนกกระยางนะครับขาข้างหนึ่งยืนอยู่ข้างหนึ่งยกมานะครับปลายเท้าทั้งสองข้างเนี่ยเป็นทั้งหมดนี่เป็นเงินไม่ใช่ทอง เท้าเนี่ยชุบทองหงอนนี่ก็ชุบทองนะครับตัวเนี่ยชบไอ้ black rhodium โรเดิมอะไรก็นะฮะ ตัวเนี่ยเป็น black rhodium ก็คือโลหะเงินชุบไอ้ให้ออกเป็นเงินดำๆแบบว่ามันโบราณโบราณแต่มันไม่ใช่ว่าโบราณ100 ปีนี่ ตัวลำตัวของเขาเนี่ยนะครับเป็นมุกเซาซีสวยมากตาแดงเป็นเข็มกลัดนะครับนี่ สามารถแปลงเป็นสร้อยได้นี่ดูด้านหลังด้านหลังก็ทำงานสะอาดเรียบร้อยนะครับด้านหลังก็ทำงานสะอาดเรียบร้อยราคาอันนี้สบายๆมากเลยแค่ 15,000 บาทตัดสินใจได้เลยนะครับราคาแค่ 15,000 บาทนะครับใครชอบเตรียมกดเอาไว้เลยจากนั้นเดี๋ยวจะขึ้นป้ายทันทีแล้วตัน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 แตรนมาแล้วค่ะ A062 นะครับเร็วเลยค่ะเร็วเลยเร็วๆเลยสวัสดีค่ะคุณชัตวันมาเลยค่ะ A062 นะครับสวัสดีค่ะติดตามมาตลอดเลยนะครับ A062 เข็มกลัดนะครับราคา 15,000 บาทครับมาเลยครับมาเลยนะครับมาเลยค่ะสวยงามมากเลย
มาแล้วค่ะ
สวยครับได้แล้วนะครับได้แล้ว
คุณสุชาดาค่ะ
คุณสุชาดาค่ะกราบขอบพระคุณมากคุณสุชาดานี่อุดหนุนเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยซื้อกันไปเยอะแยะแล้วนะครับนี่คุณสุชาดา แคปหน้าจอแล้วกดหนึ่งมาให้ด้วยค่ะส่งแคปหน้าจอกดหนึ่งกดหนึ่งมาเลยนะในจอเนี่ยแหละกดเข้าไปเลย นะครับกดหนึ่งมาเลย แล้วแคปหน้าจอส่งมา inbox นะฮะเดี๋ยวเตรียมชิ้นต่อไปนี่เข็มกลัดคนชอบจังเลยอุ้ยอันนี้เป็นม้าเหาะได้อันนี้สวยมากเลยเป็นอะไรเนี่ยสีเงินเงินเนี่ย อันนี้เป็นอะไรนะเดี๋ยวนะคุณสุชาดามายัง คุณสุชาดาแคปด้วยมายัง
Blue Topaz เป็นโทปัส
แล้วดูชิ้นต่อไปนี่สวยนี่ ชิ้นต่อไปสวยมากเลย นี่เป็นม้าคุณสุชาดาแคปสิคะ คุณสุชาดา
ไปได้แล้วช่วยลาหนูไปก่อนได้ไหมคะ
กำลังเหนื่อยมากเลย ติ๊ก
ไปเลยค่ะ
ไปเลยจี้หยกจะเอาจี้หยกอีกเหรอเดี๋ยวหามีจี้หยกมี เหนื่อย
ค่ะเอค่ะ
เอาใจคอผ้า
ฟัง
เอาใจคอผ้า
ได้แล้วกรุณาลาเงินก่อนได้ไหม
กระเป๋านี่ผ้านะครับของเนี่ยจากแคว้นคุชราชนะฮะนี่เลย สามารถหิ้วยังไงวะ
คุณกระดาษ
เดี๋ยวฉันก็เก็บจนกระทั่งอ๋อมันเปิดตรงนี้ นี่ฮะกระเป๋าอย่างนี้เปิดอย่างนี้ข้างในซับในด้วยผ้าฝ้าย ผ้าใยสังเคราะห์นะฮะข้างในเนี่ยแต่เราได้สีเหมือนข้างนอกนะครับนี่เปิดฝาขึ้นก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเปิดฝาขึ้นจะเป็นอย่างนี้ด้านข้างนะครับเป็นหนังเพราะว่าเราใช้สายหนังนี่หนังถัก นะครับสายหนังถักเลยโบราณจริงนี่ฮะก็จะเป็นอุบะนะครับสองข้างนะครับมีอุบะสองอันเวลาปิดฝาแบบนี้นะครับสะพายได้แบบนี้นะครับอันนี้ราคาก็เห็นแล้วก็ต้องลงไปดิ้นนะฮะ 2,250 บาทราคา 2,250 บาทอันนี้ก็ลงไปดิ้นสิ้นใจเหมือนกัน 2,250 บาทฮะสะพายยาวเลยนะอันนี้ด้ามสะพายได้ยาวนะครับ 2,250 บาทจริงๆอันนี้ถือว่า ลดแลกแจกแถมเลยรอดูเลขแล้วก็แคปหน้าจอนะฮะมาเลยครับนี่เลยมาแล้ว A066 ครับ A066 ครับเร็วเร็ว อันนี้สวยมากเลยนะครับเป็นกระเป๋าเป็นผ้าปักนะครับทั้งหมดเนี่ยดูใกล้ๆสิ เป็นงานปักมือจากประเทศอินเดียนะครับเป็นงานปักมือจากแคว้นคุชราชคือคุชราติก็คือทิศตะวันตกสุดของประเทศอินเดียติดกับปากีสถานบังคลาเทศนั่นแหละนะครับไม่มีแล้วนะครับงานพวกนี้ปัจจุบันไม่มีใครทำแล้วอันนี้งานเก่าจริงๆอันนี้คือเก่าเก็บเพราะเก็บมา 30-40 ปีแล้วสมัยก่อนนี่ไปจนถึงแคว้นของเขาเลยนะครับ ราคาเท่าไหร่อ่ะ 2,250 บาทนะครับแค่นั้นเองใครสนใจกระเป๋าใบนี้มาได้เลยครับมาได้เลยกระเป๋าจากคุชราชนะครับ เร็ว A066 นะครับ ยกแล้วไม่เอาเลยนะเดี๋ยวจะวางผ่านเลยนะ A066 มีใครสนใจไหมครับ เร็วนับหนึ่งนะครับ 2,250 บาทนับสองนะครับ นับสามเมื่อกี้ไม่ได้บอกว่าจะนับเท่าไหร่นะนับไปเรื่อยๆนับ1 ถึง 100 <laughs> มาเรียบร้อยแล้วนะครับมาแคปหน้าจอเดี๋ยวอ่านชื่อแล้วก็ แคปหน้าจอเลย
คุณสมจิต
คุณสมจิตครับ คุณสมจิตมีสมยา คุณสมจิตมีสมยาแคปหน้าจอตอนนี้เลย แล้วก็กดหนึ่ง
นับหนึ่งสองสาม
เร็วค่ะคุณสมจิตขาเร็ว1 2 3เร็วๆข้าวค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้ยเหนื่อย เดี๋ยว ขั้นด้วยพระสิ้นมีราคาหลากหลาย เดี๋ยวหยกเตรียมไว้เลยหยกเดี๋ยวจากนี้จะเป็นหยกต่อ นี่พระสิ้นก็ต้องได้ยืน นี่เลยค่ะ อันนี้นะฮะท่านผู้ชม โอ้ย มีโฮโบราณ มีโฮโบราณ สวยงาม ขอดูซิสภาพ ขายให้มันหมดหมดไปฮะ มี ผ้ามี30,000ผืนขายไปอีก10ชาติจะไม่หมด ผืนนี้สมบูรณ์จริงๆ มีรูนิดหนึ่งเดียว นิดเดียวตามสภาพไม่เรียกว่าจะไม่มีรูเลย
ค่ะ
นะครับ
กระต่ายขายกระต่ายทีค่ะ
ขายกระต่ายสักทีหนึ่งได้ค่ะ เดี๋ยวขายกระต่ายต่ออุ้ยท่านผู้ชมใจร้อนจริงๆนะเศรษฐีที่ใจร้อนทุกคนเลยอ่ะดูมีโฮเนี่ยดูใกล้ๆนะฮะมีโฮเนี่ยสวยเหลือเกินนะนี่ดูใกล้ๆไฟของเรามันไม่ค่อยดีนะสีมันออกในจอแล้วมันมืดๆนะ นี่ สวยนะฮะมีโฮอันนี้เนี่ยนะคะท่านผู้ชมครับรีบตะคุบงุบงับงุบงับไปเลย 1,200 บาทถ้านุ่งได้ทันที 1,200 บาทนะฮะใครพลาดก็ขาดใจตายไปเลยเนี่ยนะฮะ ภาษากระเทยเขาจะว่ายังไงก็ไม่รู้แล้วไม่กล้าพูด อ่ะต่อไปนี่เลยฮะกดมาเลยอ้าวแอดมินดู 1,200 บาทฮะได้ไปเหมือนได้เปล่า ไปซื้อของใหม่สุรินทร์ยังไม่ได้เลยนี่เป็นของโบราณโบราณวัตถุของเก่าแท้เก่าเก็บการันตี โอ้ยเอาเท้ามาเหยียบหน้าเลยนะฮะถ้าหาซื้อของราคาได้ถูกกับ 1,200 บาทอันนี้เนี่ยของแท้โบราณเนี่ยใครซื้อได้ถูกอย่าลืมเอาเท้ามาเหยียบหน้าเลยแต่ไม่ได้บอกว่าหน้าใคร มาแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับ
คุณพิตาพรค่ะ
คุณพิตตาพรบุญยรัตพันธ์นะคะ
ค่ะ
แคปหน้าจอกดหนึ่งเลยค่ะอู้ยสนุกจริงๆอ้าวแคปหน้าจอกดหนึ่งสวยจริงๆฮะ 1,200 บาท